สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์ผู้อำนวยการข่าว Acdicator กันอีกแล้วนะคะสำหรับในครั้งนี้ค่ะก็เหมือนกับทุกครั้งนะคะ เมย์ก็ได้เตรียมข่าวนะคะที่มีประโยชน์สำหรับพอร์ตการลงทุนให้กับ Trader อย่างคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ เริ่มกันที่ตลาดน้ำมันนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตลาดน้ำมันนะคะ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ตามข่าวนะคะ เรามาดูซิว่ามีข่าวดีอะไรกันบ้างนะคะ ในตลาดน้ำมัน เริ่มที่ตัวเลขของน้ำมันดิบคงคลังนะคะ ก็คือผลออกมาเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐนะคะ ไม่ได้เหลือมากเท่ากับที่เราคาดการไว้ค่ะ นี่จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ว่าถังน้ำมันยังคงพอไปไหวค่ะ ต่อมานะคะ ข่าวดีต่อมาก็คือตอนนี้นะคะหลายเมืองนะคะ เริ่มผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน์แล้วหรือว่ามาตรการปิดเมืองนะคะ นักลงทุนในตลาดน้ำมันเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบดีใจขึ้นมาว่าภาคการผลิตต่างๆนะคะ หรือว่าภาคกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ หรือ demand ในตลาดเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะคะ จะเริ่มที่จะปรับลดกำลังการผลิตลงแล้วค่ะ ตามที่เขาได้เซ็นสัญญากันไปในช่วงเดือนที่แล้วนะคะ ฟังข่าวดีกันแล้วเนี่ยเรามาฟังข่าวที่ค่อนข้างเป็นในแง่ลบกันบ้างนะคะ เริ่มที่บริษัทนะคะ Royal Dutch Shell ค่ะ หรือว่าเป็นบริษัทพลังงานข้ามชาตินะคะ ได้ออกมาประกาศค่ะว่าต้องการลดการจ่ายเงินปันผลนะคะ ให้กับผู้ถือหุ้นค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ นับว่าเป็นปรากฏการณ์แรกเลยค่ะ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ สาเหตุที่เขาต้องทำเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าบริษัทเนี่ยได้ประเมินออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจ่ายเงินปันผลได้มากเท่ากับที่เคยเป็นค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Exxon นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับ 3 ค่ะ รองจาก Royal Dutch Shell แล้วก็ BP นะคะ ได้ประกาศออกมาว่าตอนนี้เนี่ยผลประกอบการไตรมาสแรกนะคะ ร่วงหนักสุดในรอบ 32 ปีค่ะ ก็คือจากเดิมนะคะอยู่ที่ 2.35 พันล้านค่ะ ลดลงมาเหลือที่ 610 ล้านค่ะ ยอดตัวเลขเนี่ยร่วงลงมาหนักมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวของตลาดน้ำมันนะคะ จากนั้นเรามาดูกันบ้างค่ะว่าตลาดอเมริกาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ตลาดแรงงานสหรัฐค่ะยังคงสาหัสอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้ที่ตกงานในสหรัฐเนี่ยก็แตะระดับ 30 ล้านคนแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยยังไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าบางคนค่ะเขาได้ไปขอยื่นผู้ใช้สิทธิ์คนว่างงานนะคะ แต่ก็ไม่ได้รับการอนุมัติค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือว่าเฟดค่ะ ได้ออกมายอมรับว่าณขณะนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานะคะ เริ่มเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วนะคะ ซึ่งเฟดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาก็ยังพยายามที่จะช่วยหนุนเศรษฐกิจให้ได้อยู่นะคะ และเขาก็ยังบอกว่าณตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไปอย่างนี้นะคะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ระดับเดิมค่ะ นั่นก็คือ 0.25% นะคะสำหรับเฟดนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้มีมาตรการใหม่ออกมาว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะหนุนบริษัทใหญ่ๆนะคะ โดยการให้งบกู้ยืมค่ะ สาเหตุที่ต้องทำเช่นนี้เนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะช่วยประคองแล้วก็รักษาอัตราการจ้างงานในสหรัฐไว้นะคะ หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือประคองตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะ ทางด้านทรัมป์นะคะก็ไม่แพ้กันค่ะ ได้ออกมาทำมาตรการนะคะ เขาได้ประกาศว่าเขาเนี่ยต้องการเรียกเก็บภาษีจากจีนเพิ่มขึ้นค่ะ สาเหตุอะไรที่เขามองว่าเขาต้องเรียกเก็บภาษีจากจีนเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามองว่าไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ครั้งนี้นะคะ มันเกิดขึ้นมาจากประเทศจีนนะคะ และเขาก็มองว่าเขาสงสัยใช้คำว่าเขาสงสัยว่า จีนเนี่ยปล่อยไวรัสตัวนี้เนี่ยค่ะออกมาจากห้องแลบนะคะ และต้องการที่จะโจมตีแคมเปญการหาเสียงของเขาที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะคะ เป็นแคมเปญการหาเสียงของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาปี 2020 ค่ะ ส่วนสาเหตุต่อมาที่เขามองว่าเขาเนี่ยควรจะเรียกเก็บภาษีจากจีนเพิ่มขึ้น เขาก็มองว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยค่ะมีผลที่ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียหายอย่างหนักค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทรัมป์เขาก็ยังได้ลงนามนะคะ ให้โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะคะ เปิดดำเนินการต่อค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงสภาวะการขาดแคลนอาหารในสหรัฐอเมริกาค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันบ้างค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตลาดหุ้นนะคะ อย่างแรกค่ะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวอร์เรน บัฟเฟตค่ะ เขาได้ออกมาประกาศค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเข้าสู่สภาวะการขาดทุนนะคะ และวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยก็ได้ยอมที่จะขายหุ้นนะคะของสายการบินอย่างเช่นเดลต้าและก็ Southwest Airlines ออกไปค่ะ รวมถึงบริษัทน้ำมันด้วยค่ะ แต่ณขณะนี้เนี่ยหุ้นราคาเนี่ยดิ่งลงไปกว่าลบ 19% นะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้เข้าสู่สภาวะขาดทุนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะวอร์เรน บัฟเฟตเขาก็ยังช้อนซื้อหุ้นของเขากลับเข้าไปอยู่ เพราะเขายังเชื่อว่าเขาจะสามารถสร้างบริษัทหรือว่าผลประกอบการของ Berkshire Hathaway เนี่ยให้กลับขึ้นมาดีขึ้นดังเดิมได้ค่ะ ต่อมานะคะข่าวที่สร้างสีสันให้กับตลาดไม่แพ้กันค่ะ ก็คืออีลอน มัสก์นะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Tesla นะคะเขาได้ประกาศออกมาว่า ตอนนี้เขามองว่าหุ้นของ Tesla เนี่ยมันสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ หลังจากที่เขาทวีตข้อความตรงนี้ออกมานะคะ ก็ทำให้หุ้น Tesla เนี่ยเกิดการเทขายอย่างหนักเลยค่ะสำหรับตัวหุ้น Tesla นะคะก็เป็นหุ้นที่เรียกว่าเป็นกระแสค่อนข้างดีในช่วงหลังนะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอนาคตเป็นหลักค่ะ มาต่อกันที่ตลาดยุโรปกันบ้างนะคะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ธนาคารกลางยุโรปนะคะ ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไว้ที่ลบ 0.50% นะคะ ส่วนดอกเบี้ยไฟแนนซ์เนี่ยอยู่ที่ 0.00% นะคะ ซึ่งนับว่าเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบประวัติการเลยค่ะจบข่าวที่ร้อนแรงในตลาดไปบ้างแล้วนะคะ เรามาดูข่าวที่สร้างความฮือฮาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบ้างค่ะ ที่เขามองว่าผู้นำคิมจองอึนนะคะ ได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ค่ะเขาก็ได้ทวีตออกมาว่าเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้นำเนี่ยยังคงสบายดีอยู่ค่ะ เขารู้ข้อมูลแต่เขาไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้นะคะ จากนั้นนะคะถัดมาค่ะสื่อของเกาหลีเหนือค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะ จดหมายของคิมจองอึนค่ะ ที่ส่งไปให้ประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้นะคะ ซึ่งเป็นจดหมายที่ใช้แสดงความยินดีนะคะ เนื่องในวันเสรีภาพค่ะ จดหมายนี้กล่าวถึงเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งสองประเทศนะคะ เหมือนจะเป็นหลักฐานไกลๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าสื่อเกาหลีเหนือเนี่ยพยายามจะออกมาว่าคิมจองอึนเนี่ยยังสบายดีอยู่ค่ะจากนั้นค่ะ พอในช่วงปลายสัปดาห์นะคะสำนักข่าวทางการของเกาหลีเหนือนะคะ KCNA ค่ะ ก็ได้เปิดเผยภาพค่ะว่าคิมจองอึนเนี่ยได้เข้าร่วมพิธีเปิดโรงงานผลิตปุ๋ยนะคะ ในเมืองซันซอนค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะ ด้วยท่าทียิ้มแย้มหลังจากมีข่าวลือว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาดูกันบ้างว่าแล้วในสัปดาห์นี้เนี่ย Trader อย่างคุณเนี่ยจำเป็นต้องตามข่าวไหนกันบ้างค่ะ เริ่มเปิดสัปดาห์นะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ Golden Week ของคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เป็นวันหยุดยาวค่ะ ดังนั้นนะคะ ธนาคารญี่ปุ่นนะคะ จะปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธค่ะ ส่วนประชาชนเนี่ยก็มักจะลางานตลอดยาวทั้งสัปดาห์นะคะ เริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ สหภาพยุโรปค่ะ จะเตรียมเปิดเผยค่าคาดการณ์เศรษฐกิจยุโรปนะคะ ตามมาต่อที่วันอังคารนะคะ ธนาคารกลางออสเตรเลียค่ะ เตรียมประกาศนโยบายทางการเงินนะคะ และก็อัตราดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งคาดว่าจะคงอยู่ที่เท่าเดิมนะคะ ก็คือ 0.25% ค่ะ จากนั้นนะคะ แคนาดาค่ะ เตรียมเปิดเผยงบดุลการค้าค่ะ ซึ่งคาดว่าจะติดลบกว่าเท่าตัวเลยนะคะ ในครั้งนี้ ต่อมาค่ะ ในช่วงหัวค่ำนะคะ ISM ของสหรัฐค่ะ ก็จะเตรียมเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะคะ ภาคบริการค่ะ ซึ่งคาดว่าครั้งนี้เนี่ยดัชนีตัวนี้จะหดตัวลงอย่างมากค่ะ ตามกันมาที่วันพุธนะคะ นิวซีแลนด์ค่ะ เตรียมเปิดเผยตัวเลขของตลาดแรงงานค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งอัตราการจ้างงานนะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานค่ะ อัตราการจ้างงานเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ติดลบ 0.2 นะคะ ส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นไม่ถึง 1% ค่ะตามมาที่ในช่วงหัวค่ำนะคะ เวลา 19:15 น.ค่ะ ADP ค่ะ เตรียมประกาศตัวเลขคาดการณ์อัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐนะคะ หรือว่า Non-Farm Payroll นั่นเองค่ะ ซึ่งคาดว่าตัวเลขเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงขึ้นเยอะนะคะ มาดูกันที่วันพฤหัสบดีมากนะคะ จีนแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ เตรียมเปิดเผยตัวเลขงบดุลการค้าค่ะ จากนั้นนะคะนิวซีแลนด์ค่ะ ก็เตรียมเปิดเผยค่าคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อนะคะ ต่อมาที่ธนาคารกลางอังกฤษค่ะ ก็เตรียมเปิดเผยนโยบายทางการเงินนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งคาดว่าจะคงตัวอยู่ที่ 0.10% นะคะตามมาที่สหรัฐอเมริกานะคะ ประจำเช่นเคยในวันพฤหัสบดีค่ะ ก็จะประกาศตัวเลขผู้ขอใช้สิทธิ์คนว่างงานนะคะ ซึ่งคาดการณ์กันว่าครั้งนี้เนี่ยตัวเลขผู้ขอใช้สิทธิ์คนว่างงานเนี่ยก็จะสูงขึ้นอีกหนึ่งระลอกเลยนะคะ จากนั้นนะคะมาปิดสัปดาห์กันที่วันศุกร์เลยค่ะ ธนาคารฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษนะคะ ปิดทำการค่ะ ธนาคารฝรั่งเศสเนี่ยปิดทำการเนื่องในวันชัยนะคะ ซึ่งเป็นวันที่สิ้นสุดสงครามของทวีปยุโรปนะคะ สงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ส่วนทางด้านอังกฤษนะคะ ก็เป็นวันแรงงานค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงเวลา 19:30 น.ค่ะ สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานะคะ เตรียมเปิดเผยตัวเลขของตลาดแรงงานค่ะ ซึ่งสหรัฐอเมริกานะคะก็จะมีตัวเลข non farm payroll นะคะ หรือว่าอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมในสหรัฐค่ะ แล้วก็อัตราว่างงานนะคะ รวมถึงอัตราค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะทางด้านแคนาดาค่ะ ก็เตรียมเปิดเผยตัวเลขอัตราจ้างงาน และก็อัตราว่างงานค่ะ นี่นะคะก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ เมย์ก็หวังว่านะคะข่าวที่เมย์ได้เลือกมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับพอร์ตการลงทุนของ Trader อย่างคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ